บทที่ หนึ่งพันหกสิบสอง สี่กษัตริย์ปะทะแดนเทพสี่ ถึงแม้กวนหงอี้จะรู้ความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของหยางเฉินแต่ครั้งนี้โดยเฉพาะตระกูลคิงกวนเป็นศัตรูกับตระกูลเดอะคิงอื่นทั้งสี่ ในใจเขายังไม่วางใจเอามากๆและไม่ใช่ไม่เชื่อความสามารถของหยางเฉินแต่เป็นห่วงว่าในพันธมิตรตระกูลเดอะคิงก็มีผู้แข็งแกร่งแดนเทพอยู่เหมือนกัน คุณพ่อครับตอนนี้สิ่งที่ผมกังวลคือพันธมิตรตระกูลเดอะคิงจะจ้างผู้แข็งแกร่งแดนเทพมาเหมือนกันครับ กวนหงอี้พูดด้วยเสียงทุ้มถ้าเกิดพวกเขาจ้างผู้แข็งแกร่งแดนเทพมา กรณีนั้นคุณหยางต้องโดนจับไว้แน่ แล้วพวกเราตระกูลคิงกวนคงต้องเผชิญหน้ากับตระกูลเดอะคิงทั้งสี่ใช่ไหม และไม่ใช่บอกว่าผมไม่เชื่อคุณหยางนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของตระกูลคิงกวน ผมต้องเป็นห่วงสิ ฟังกวนหงอี้พูดเรื่องพวกนี้แล้ว ราชากวนทำหน้าปลื้มใจ แกคิดถึงเรื่องพวกนี้ได้ดีมากแล้ว ราชากวนทำหน้าจริงจังบอกว่าแต่แกต้องเข้าใจนะนี่คือโอกาสดีที่สุดของพวกเราตระกูลคิงกวนจะดึงระยะห่างออกจากตระกูลเดอะคิงอื่นๆ ถ้าเกิดผิดพลาดอยากจะได้รับโอกาสแบบนี้อีกคงไม่ง่ายดายอีกแล้ว กวนหงอี้ตาแดงก่ำพูดว่าแต่ว่าคุณพ่อทำแบบนี้คือเอาทั้งตระกูลคิงกวนมาเดิมพัน ถ้าเกิดแพ้แล้วท่านจะกลายเป็นนักโทษใหญ่สุดของตระกูลคิงกวนนะครับ
ชั่วขณะนั้นราชากวนนิ่งเงียบไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยนึกถึงเรื่องพวกนี้ เพียงแต่ในใจมีความฝันที่อยากฟื้นฟูเกียรติยศของตระกูลคิงกวนเมื่อร้อยปีก่อนมาโดยตลอด
ดังนั้นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันจะต้องแลกด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอ พูดถึงการเข้าร่วมพันธมิตรตระกูลเดอะคิง มันก็มีโอกาสจะทำให้ตระกูลคิงกวนฟื้นฟูความรุ่งโรจน์เมื่อร้อยปีก่อนได้ แต่ว่าเมื่อตัดสินใจทำแบบนั้นและสมมุติตระกูลเดอะคิงทั้งห้าชนะ พวกเขาโดยไม่มีข้อยกเว้นทุกตระกูลก็ล้วนความสามารถ เพิ่มขึ้นทั้งหมดแล้วมันจะมีค่าอะไร
เมื่อเทียบกับตอนนี้ตระกูลคิงกวนยังคงไม่สามารถดึงระยะห่างกับตระกูลเดอะคิงอื่นๆออกได้
แม้กระทั่งมีความเป็นไปได้ว่าตระกูลคิงกวนจะถูกกลืนกิน ราชาของตระกูลเดอะคิงทั้งห้าคนไหนที่จัดการง่ายบ้าง
ปัจจุบันนี้ในตระกูลเดอะคิงทั้งห้ามีเพียงความสามารถของตระกูลคิงกวนอ่อนแอที่สุด รอหลังจากพันธมิตรตระกูลเดอะคิงควบคุมตี้ชุนไว้ได้จริง ไม่ต้องพูดว่าจะ แบ่งสรรปันส่วนตี้ชุนอย่างเป็นธรรมได้หรือไม่ ต่อให้สามารถทำได้อย่างเป็นธรรม ในตระกูลเดอะคิงทั้งห้าตระกูลคิงกวนยังคงเป็นตระกูลหนึ่งที่ความสามารถอ่อนสุดเช่นเดิม ถ้าถึงตอนนั้นจริงเกิดมีตระกูลเดอะคิงอื่นๆจะอยากฮุบตระกูลคิงกวนไว้จะเอาอะไรไปสู้เขา
หลังจากตระกูลเดอะคิงแบ่งสรรตี้ชุน ความสามารถจะเพิ่มขึ้นหมดแต่อยากจะเทียบเคียงกับราชวงศ์เกรงว่ายังมีระยะห่างใหญ่หลวงมาก ภายใต้สถานการณ์เช่นนั้นเลี่ยงได้ยากที่ตระกูลเดอะคิงอยากจะเทียบเคียงราชวงศ์ได้แล้วทีนี้จะทำอย่างไร อาจมีเพียงครอบครองตระกูลเดอะคิงอื่นๆเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวเอง ส่วนภายในตระกูลเดอะคิงทั้งห้าตระกูลคิงกวนความสามารถอ่อนสุดกว่าเพื่อน อย่างนั้นตระกูลที่มีโอกาสมากสุดที่จะถูกยึดก็มีเพียงตระกูลคิงกวนใช่ไหม ฉันเอาทั้งตระกูลคิงกวนมาเดิมพันก็จริง แต่ถ้าฉันเข้าร่วมพันธมิตรตระกูลเดอะคิงก็ไม่ใช่เอาทั้งตระกูลคิงกวนมาเดิมพันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ หลังเงียบนิ่งครู่หนึ่งราชากวนมองทางกวนหงอี้พลางพูดแบบใส่อารมณ์ฮึกเหิมอยู่บ้าง ฉันบอกแกได้อย่างจริงจังว่าถ้าฉันเองมีโอกาสก็จะต้องฮุบตระกูลเดอะคิงอื่นๆ แน่นอน และในขณะนั้นตระกูลคิงกวนที่อยู่ในตระกูลเดอะคิงทั้งห้าเป็นตระกูลที่ความสามารถอ่อนสุดๆ ถ้าเกิดการปะทะของพันธมิตรตระกูลเดอะคิงกับคุณหยาง ตระกูลเดอะคิงได้รับชัยชนะอย่างนั้นตระกูลที่มีความเป็นไปได้มากสุดที่จะโดนฮุบก็คือพวกเราตระกูลคิงกวน ฟังคำพูดของราชากวนแล้วกวนหงอี้ถึงเบิกดวงตาโตขึ้นเข้าใจในทันใด ในใจเขาเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ แต่ก็เข้าใจว่าราชากวนไม่ได้จงใจพูดมาเพื่อให้คนฟังหวาดผวา แต่ว่าพวกเราเลือกคุณหยางแล้วจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดพันธมิตรตระกูลเดอะคิงแพ้แล้ว ต่อให้ท้ายที่สุดคนได้รับผลประโยชน์คือคุณหยางก็ตาม แต่ความสามารถ ตระกูลคิงกวนจะไม่ลดลงส่วนความสามารถพันธมิตรตระกูลเดอะคิงจะลดฮวบฮาบทันที ก็ถือว่าพวกเราตระกูลคิงกวนได้รับชัยชนะ และทิ้งระยะห่างระหว่างตระกูลเดอะคิงอื่นๆออกไปได้ไกลด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเพราะเหตุนี้พวกเราก็จะได้รับความไว้วางใจจากคุณหยาง หลังเขาควบคุมตี้ชุนได้จิ๋วโจวที่กว้างใหญ่นอกจากตระกูลบูโบราณในตำนานแล้ว ยังจะมีอิทธิพลที่ไหนกล้าข่มขู่คุณหยางได้อีกเล่า รวมไปถึงแม้จะเป็นราชวงศ์จะทำอะไรเราได้ ขอเพียงคุณหยางอยู่ราชวงศ์ก็ไม่กล้าทำอะไรพวกเราถูกต้องไหม ราชากวนกล่าวด้วยความองอาจ ทันใดนั้นกวนหงอี้ก็ตกใจค้างแล้วฟังคำอธิบายของราชากวนเขาเข้าใจในที่สุดว่าทำไมราชากวนถึงเลือกหยางเฉินแต่ไม่เลือกพันธมิตรตระกูลเดอะคิง ท่านพ่อครับผมเข้าใจแล้วครับก่อนหน้านี้เป็นผมวิสัยทัศน์แคบมองสั้นไป มองเห็นเพียงสถานการณ์อยู่ตรงหน้ากลับถูกความยิ่งใหญ่ของพันธมิตรตระกูลเดอะคิงบดบังสายตาเอาไว้ ไม่ได้มองว่าหลังพันธมิตรตระกูลเดอะคิงได้รับชัยชนะแล้ว ตระกูลคิงกวนจะเผชิญหน้ากับวิกฤตอันตรายอะไรบ้าง กวนหงอี้พูดด้วยความจริงใจอย่างยิ่ง ท่านพ่อครับท่านวางใจได้ต่อไปผมจะไม่มีความคิดอื่นใดอีกตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคุณหยางคือเทพในดวงใจของผมครับ ในเวลานี้หยางเฉินคงไม่รู้ว่าจู่ๆเขาได้กลายเป็นเทพในดวงใจของใครบางคนไปแล้ว เขานอนหลับจนฝันไปนาน สำหรับเขานั้นถึงแม้พันธมิตรตระกูลเดอะคิงจะนำความสามารถที่แกร่งสุดออกมา เขาก็จะไม่เอามาใส่ใจเลย
ช่วงเช้ามืดหน้าประตูคฤหาสน์แยกเดี่ยวที่หนึ่งผ่านชานเมืองของเมืองคิงไป มีรถหรูหลายร้อยคันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ในห้องโถงคฤหาสน์มีผู้แข็งแกร่งสิบกว่าคนนั่งอยู่บนตัวของแต่ละคนล้วนปล่อยออร่าที่ยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งออกมา ผู้แข็งแกร่งสิบกว่าคนล้วนนั่งอยู่ในห้องอย่างสงบไม่มีใครเอะอะส่งเสียงดังสักคน ในเวลานี้เองด้านนอกมีการเคลื่อนไหวกระทันหันอีกครั้ง มีรถเบนซ์รีจีคลาสสีดำคันหนึ่งจอดอยู่หน้าประตูตอนนี้
ผู้แข็งแกร่งรูปร่างสูงใหญ่ห้าคนเดินออกมาจากในรถบนตัวแต่ละคนล้วนแผ่กระจายกลิ่นไอนักฆ่าออกมา
โดยเฉพาะผู้อาวุโสผมขาวที่เป็นผู้นำคนนั้น ลักษณะพลังบนตัวยิ่งน่าสะพรึงกลัวกว่าใครๆ แม้เป็นความสามารถของแดนราชาสูงสุดทว่าก็มีภาพลวงตาว่าบรรลุถึงกึ่งแดนเทพแบบเลือนรางแล้ว คนมาครบกันหมดแล้วหรือ หลังทั้งห้าเข้ามาในคฤหาสน์ผู้อาวุโสที่เป็นผู้นำกวาดสายตาที่เย็นชามองคนทั้งหมดทันใดนั้นเอ่ยปากกล่าวฉันชื่อเจิ้งเฉียนคุนแห่งตระกูลคิงไปและเป็นผู้รับผิดชอบภารกิจของพันธมิตรตระกูลเดอะคิงในครั้งนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสในดวงตาของคนอื่นๆต่างมีความตกใจนิดๆแวบผ่าน เจิ้งเฉียนคุนเป็นผู้แข็งแกร่งแดนราชาสูงสุดนั่นคือหลายปีมาแล้วพวกเขาเองก็เป็นผู้แข็งแกร่งชั้นสูงของแต่ละตระกูลเดอะคิงชื่อนี้ย่อมเคยได้ยินมาเป็นธรรมดา ลือกันว่าเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนความสามารถของเจิ้งเฉียนคุนบรรลุถึงแดนราชาสูงสุดแล้วยี่สิบปีผ่านไปความสามารถของเจิ้งเฉียนคุนจะมีเพียงแดนราชาสูงสุดเท่านั้นจริงเหรอ ถึงจะเป็นจริงแต่ว่ากำลังสู้รบของเขาเกรงว่าน่าจะสยองขวัญอย่างยิ่งน่าจะเทียบได้กับกึ่งแดนเทพแน่ๆความสามารถแบบนี้ต่อให้เป็นราชาแห่งตระกูลเดอะคิงทั้งห้าก็ไม่แน่ใจว่าจะครอบครองไว้ได้ ราชาไปส่งเขามารับผิดชอบทีมในครั้งนี้ถือว่าเจิ้งเฉียนคุนเป็นสมาชิกที่เหมาะสมมากคนหนึ่ง สวัสดีครับท่านเจิ้ง ทันใดนั้นมีคนรีบกล่าวทักทายก่อนทันที เจิ้งเฉียนคุนพยักหน้าเล็กน้อยมองดูเวลาจึงเอ่ยปากสั่งการไปว่าออกเดินทางได้ ครับ
ทันใดนั้นผู้แข็งแกร่งแดนราชาสูงสุดและขั้นปลายทั้ง ยี่สิบ คนในคฤหาสน์แยกกันขึ้นรถเดินออกไปจากด้านในคฤหาสน์จุดมุ่งหมายคือตระกูลคิงกวน
บทที่ หนึ่งพันหกสิบสาม สี่กษัตริย์ปะทะแดนเทพห้า ในเวลานี้ที่ตระกูลคิงกวนดูดูไปแล้วก็เหมือนกับช่วงปกติไม่ได้มีความผิดปกติใดๆแต่ทว่าคนของตระกูลคิงกวนล้วนรู้ดีตระกูลกวนคืนนี้ได้นำผู้แข็งแกร่งชั้นสูง ของตระกูลใหญ่ๆทั้งเมืองคิงกวนมาชุมนุมอยู่ที่นี่แล้ว ในคฤหาสน์คิงกวนบนใบหน้าราชากวนไม่มีความง่วงเลยสักนิดที่ข้างกายเขานอกจากคนใกล้ชิดตระกูลเดอะคิงไม่กี่คนแล้วยังมีผู้นำของทั้งสี่ตระกูลใหญ่แห่ง เมืองคิงกวนอีกด้วย แน่นอนว่าเจียงสยงและหลินเทียนเสียงย่อมอยู่ในนั้นด้วยบนใบหน้าทั้งสองคนเต็มไปด้วยความตึงเครียด กองสอดแนมเรียกฐานเปลี่ยน ในขณะนี้ด้านนอกมีการเคลื่อนไหวครับ ในเวลานี้เองในอินเตอร์คอมที่วางไว้ตรงหน้าของราชากวนมีเสียงหนึ่งลอยมา ทันใดนั้นบุคคลสำคัญทั้งในคฤหาสน์คิงกวนอดที่จะประหม่าขึ้นมาไม่ได้ ราชากวนรีบลุกขึ้นยืนทันใดหยิบอินเตอร์คอมขึ้นถามว่าว่ามามีการเคลื่อนไหวอะไรบ้าง พูดให้ชัดเจนเปลี่ยน คืองี้ครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แนวหน้ากำลังจะรายงานทว่าตามมาด้วยเสียงพืบหนึ่งครั้งในสายอินเตอร์คอมทางนั้นก็ไม่มีเสียงใดๆลอยมาอีกเลย คนในเหตุการณ์ต่างล้วนรู้ดีที่สุดแนวหน้าที่ใช้อินเตอร์คอมกำลังรายงานเมื่อสักครู่นั้นได้ถูกสังหารไปแล้ว ในเวลานี้กลิ่นไอที่น่าสะพรึงกลัวมากมายก็ระเบิดขึ้นมาฉับพลันจากในเมืองคิงกวน ไอ้พวกสารเลวพวกมันเข้ามาในคฤหาสน์คิงกวนของพวกเราได้ยังไง ชั่วพริบตาเดียวราชากวนตะโกนด้วยความโมโหบนใบหน้าเต็มไปด้วยความดุร้าย บุคคลสำคัญหลายคนในห้องก็ลุกขึ้นยืนหมดเช่นกันแต่ละคนสีหน้าเคร่งขรึมมากๆดูท่าแล้วผู้แข็งแกร่งของพันธมิตรตระกูลเดอะคิงมาถึงแล้ว มีคนเอ่ยปากในน้ำเสียงบ่งบอกว่าได้กังวลเต็มที่
ในเวลานี้ทั้งเมืองคิงกวนเปรียบเหมือนเป็นเมืองที่มีเมฆดำปกคลุมทำให้ผู้คนดูอึดอัดใจมากอย่างไร้ที่เปรียบ ทว่าด้านนอกจู่ๆก็มีเสียงสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินดังขึ้นเห็นได้ชัดว่ามีผู้บุกรุกคงเป็นผู้แข็งแกร่งที่พันธมิตรตระกูลเดอะคิงส่งมาได้มาถึงกันแล้ว สิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกอันตรายคือทิศทางประตูเมืองทั้งสี่ของเมืองคิงกวนล้วนมีเสียงสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินลอยมา
เห็นได้ชัดว่าทิศทางประตูเมืองทั้งสี่ล้วนโดนโจมตีแล้ว ดีที่พวกเขาเตรียมพร้อมไว้แต่แรกทั้งสี่ตระกูลใหญ่เมืองคิงกวนร่วมมือกับผู้แข็งแกร่งชั้นสูงตระกูลเดอะคิงแบ่งกันเฝ้าป้องกันประตูเมืองทั้งสี่มุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่เป็นเมืองคิงกวนต่อให้พันธมิตรตระกูลเดอะคิงร่วมมือกันเข้ามาก็ยากที่จะตีฝ่าแนวป้องกันพุ่งเข้ามาในทันทีได้เกรงว่าคงยากมาก ทุกท่านไม่ต้องกังวลพวกเรานำผู้แข็งแกร่งชั้นสูงสุดของทั้งเมืองคิงกวนมาจัดสรรไว้ที่ประตูเมืองทั้งสี่แล้ว ราชากวนสีหน้านิ่งสงบทันใดและกลับไปยังที่นั่งของตนเองใหม่อีกครั้งกวาดสายตามองทุกคนเอ่ยปากบอกว่าต่อให้เป็นผู้แข็งแกร่งแดนราชาสูงสุดเข้ามา อยากจะตีฝ่าประตูเมืองทั้งสี่ของพวกเราก็ไม่ง่ายเหมือนกัน เมื่อฟังคำพูดขององค์ราชากวนแล้วบุคคลสำคัญกลุ่มหนึ่งถึงแอบโล่งอกไปได้บ้าง ที่ราชากวนพูดไม่ผิดพวกเราจัดวางวงล้อมรอบคฤหาสน์คิงกวนแล้วถึงแม้จะเป็นพันธมิตรตระกูลเดอะคิงจะแกร่งแค่ไหนกันเชียวนอกจากพวกเขาส่งผู้แข็งแกร่งชั้นสูงสุดชุดนั้นเข้ามาไม่อย่างนั้นอยากจะพุ่งเข้ามากลัวว่าคงไม่มีหวัง มีบุคคลสำคัญคนหนึ่งเอ่ยปากพูดขึ้นอีก หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ทุกคนต่างเอ่ยปากกันหมด ถึงแม้ผู้แข็งแกร่งของเมืองคิงกวนจะชุมนุมอยู่ที่นี่แต่ว่าในใจทุกคนยังกังวลพอสมควร โดยเฉพาะในครั้งนี้ที่พวกเขาต้องเผชิญหน้าเป็นพันธมิตรตระกูลเดอะคิงทั้งสี่ตระกูล รายงานครับ ราชากวนแย่แล้วครับประตูทิศตะวันออกโดนถล่มแล้วครับ ตอนที่บุคคลสำคัญของเมืองคิงกวนกลุ่มหนึ่งกำลังคิดกันว่าการป้องกันแน่นหนามากคงไม่เป็นไรผู้นำของตระกูลเทียนหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ทันใดนั้นพูดด้วยสีหน้าดูแย่
มากๆอะไรนะ ประตูทิศตะวันออกแตกแล้วเหรอ ราชากวนก็ตะลึงแล้วเช่นกันประตูทิศตะวันออกมีผู้แข็งแกร่งตระกูลเถียนร่วมกับตระกูลเดอะคิงเฝ้าอยู่ถึงแม้ไม่เก่งเท่าไหร่แต่คงไม่แย่ขนาดนั้นหรอกมั้งจู่ๆจะโดนตีแตกเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ตั้งแต่เริ่มแรกที่พวกเขาได้รับข่าวว่ามีการเคลื่อนไหวถึงตอนนี้ยังไม่ถึงห้านาทีเลยมั้ง ตระกูลเถียนเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่แห่งเมืองคิงกวนความสามารถของผู้นำตระกูลเถียนยิ่งบรรลุถึงแดนราชาสูงสุดแล้วเป็นบุคคลที่อยู่แดนเดียวกันกับ ราชากวน ที่ตระกูลเถียนก็มีผู้แข็งแกร่งของแดนราชาขั้นปลายหลายคน ยิ่งไปกว่านั้นประตูเมืองแต่ละด้านล้วนมีผู้แข็งแกร่งชั้นสูงของเมืองคิงกวนเฝ้าป้องกันอยู่ด้วย ขบวนการสู้รบที่เกรียงไกรเช่นนี้จะต้านทานไม่ถึงห้านาทีได้อย่างไร ราชากวนครับประตูทิศตะวันตกแตกแล้วครับ ทันใดนั้นมีข่าวไม่ดีเรื่องหนึ่งลอยมาอีก คนที่พูดคือหลินเทียนเสียงสีหน้าเขาซีดเซียวอย่างยิ่งรู้สึกเพียงว่าความรู้สึกไร้กำลังโหมพัดกระหน่ำเข้ามา ราชากวนยิ่งตื่นตกใจเหลือทนประตูเมืองใหญ่โดนพังสองแห่งติดต่อกันทำให้เขาโกรธเคืองอย่างยิ่ง ในดวงตาของเขาแดงก่ำแถบหนึ่งกัดฟันไว้แน่นพูดว่าดูแล้วพวกเขาตั้งใจอยากจะพังตระกูลคิงกวนของฉันทิ้ง นี่คือพวกเขาเอาผู้แข็งแกร่งแดนราชาสูงสุดส่งมาที่เมืองราชากวนด้วยสินะ เจียงสอยงทำหน้าอึมครึมหรี่ตาบอกว่าโดยเฉพาะเป็นผู้แข็งแกร่งชั้นสูงของตระกูลเดอะคิงทั้งสี่รวมตัวกันอยากจะห้ามพวกเขาไว้เกรงว่ายากมาก ต่อให้ยากแค่ไหนพวกเราก็ต้องต้านเอาไว้ ราชากวนตะโกนอย่างโมโหลุกขึ้นโดยตรงกวาดสายตามองบุคคลสำคัญกลุ่มหนึ่งในห้องพูดด้วยเสียงเย็นชาในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นพวกเราได้แต่ยกกำลัง
รับมือด้วยตัวเองแล้ว ที่ราชากวนพูดมาถูกต้องตอนนี้คือช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายของพวกเราอิทธิพลมากมายของเมืองคิงกวนแล้วมีเพียงสู้รบถึงมีความหวัง หลินเทียนเสียงลุกขึ้นมาโดยตรงพูดแบบท่าทางแค้นเคือง เพื่อเมืองคิงกวนแล้วพวกเราสู้สุดชีวิตเลย เจียงสยงก็ลุกขึ้นพูดเหมือนกัน ประจันบานกับศัตรูเลย ทันใดนั้นบุคคลสำคัญแห่งเมืองคิงกวนกลุ่มหนึ่งต่างเอ่ยปากพูดขึ้นอารมณ์ของแต่ละคนฮึกเหิมสุดขีด
เมืองหลวงที่สงบมาร้อยปียังไม่เคยเจอวิกฤตใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
และหลายปีมากขนาดนี้ที่เมืองคิงกวนนี่เป็นการร่วมมือใหญ่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรก ใครๆต่างรู้ชัดทั้งนั้นว่าถ้าเกิดแพ้แล้วทั้งเมืองคิงกวนจะกลายเป็นบริวารของพันธมิตรตระกูลเดอะคิง
ภายใต้การนำทัพของราชากวนผู้นำของตระกูลชั้นนำกลุ่มหนึ่งพาคนเดินออกจากคฤหาสน์หรูแล้ว
ในเวลานี้ภายในสวนคฤหาสน์คิงกวนทุกพื้นที่โดยไม่มีข้อยกเว้นล้วนระเบิดการสู้รบออกมาเสียงดังในอากาศคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือดอย่างรุนแรง นี่ถือว่าเป็นการสู้รบที่ดุเดือดสมรภูมิหนึ่งอาศัยแค่กำลังของเมืองเดียวจะต้านทานตระกูลเดอะคิงทั้งสี่ได้อย่างไรบรื้น ในเวลานี้เองเสียงคำรามของเครื่องยนต์ที่ดุดันจู่ๆก็ดังสะเทือนขึ้นมาฉับพลัน บทที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ สี่กษัตริย์ปะทะแดนเทพหก ภายในความตื่นตกใจของทุกคนรถบรรทุกใหญ่ จี เอ็ม ซี สีเขียวทหารหลายสิบคันแล่นตรงเข้ามา ตามมาด้วยบนรถบรรทุกใหญ่แต่ละคันล้วนมีทหารพร้อมถือปืนบรรจุกระสุนพร้อมรบเต็มอัตราศึกคันละสิบกว่านายทั้งหมดทุกคันเตรียมพร้อมไว้กว่าร้อยนายพุ่งลงมาแล้ว เพียงชั่วพริบตาในคฤหาสน์คิงกวนก็มีทหารเป็นร้อยนายปรากฏตัวขึ้นทันใดบนตัวของแต่ละคนล้วนปล่อยกลิ่นไอที่ทรงพลังอำนาจออกมา แก๊กแก๊กแก๊ก เสียงคันรังลูกเลื่อนส่งลูกกระสุนเข้าสู่รังเพลิงดังขึ้นในชั่วขณะนั้นภายในค่ำคืนอันมืดมิดนี้เสียงปืนก็รัวดังขึ้นจนเสียดแก้วหูในฉับพลัน ผู้แข็งแกร่งพันธมิตรตระกูลเดอะคิงที่เดิมทีกำลังสู้รบอย่างดุเดือดหยุดการปะทะโดยจิตใต้สำนึก แม่งหยุดให้ฉันเดี๋ยวนี้ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองยุทธการแห่งเมืองคิงกวนหงต้าเจียงตะโกนดุเสียงดังลั่น ทหารทุกนายต่างเล็งปืนเตรียมพร้อมทั้งหมู่ปืนกลและพลปืนเล็กยาวเป็นร้อยนายจัดระเบียบท่าทางเรียบร้อยชั่วพริบตาเดียวผู้แข็งแกร่งพันธมิตรตระกูลเดอะคิงยี่สิบคนที่พุ่งมาถึงด้านในคฤหาสน์คิงกวนนั้นต่างถูกล้อมไว้ทุกด้านแล้ว มองเห็นหงต้าเฉียงนำผู้แข็งแกร่งของกองยุทธการปรากฏตัวขึ้นบุคคลสำคัญกลุ่มหนึ่งของเมืองคิงกวนแต่ละคนต่างพากันโล่งอกไปเปราะหนึ่ง นี่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไรกันที่กองทหารยุทธการเข้ามาแทรกแซงเรื่องระหว่างตระกูลเดอะคิง เจิ้งเฉียนคุณแห่งตระกูลคิงไปยืนอยู่ด้านหน้าสุดมองทางหงต้าเฉียงด้วยสีหน้าแววตาเฉยชาเอ่ยสอบถามไป ในเวลานี้ทั่วทั้งตัวเขาเป็นกลิ่นไอของแดนราชาสูงสุดลักษณะพลังนี้ห่างไกลจากผู้แข็งแกร่งแดนราชาสูงสุดทั่วไปนัก หงต้าเจียงในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองยุทธการแห่งเมืองคิงกวนก็แค่ความสามารถของแดนราชาสูงสุดเท่านั้น แต่ว่าความสามารถของเจิ้งเฉียนคุณตรงหน้าคนนี้คาดไม่ถึงจะเข้าใกล้กึ่งแดนเทพแล้ว สิ่งนี้ทำให้หงต้าเจียงรู้สึกถึงแรงกดดันมากมายเช่นกันแต่นี่จะทำอะไรได้มีบุคคลท่านนั้นของชายแดนเหนืออยู่ต่อให้เจิ้งเฉียนคุณจะแกร่งขนาดไหนหากเขานะหาที่ตายงั้นก็มีเพียงตายสถานเดียว สำหรับเรื่องของตระกูลเดอะคิงของพวกนายพวกฉันกองยุทธการไม่สนใจพวกฉันสนใจแค่ความปลอดภัยของเมืองคิงกวนไม่ว่าพวกนายเป็นใครในเมื่อ
กล้ามาที่เมืองคิงกวนสรุปก็เกี่ยวข้องกับพวกเรากองทหารยุทธการทั้งนั้น
หงต้าเฉียงมองเจิ้งเฉียนคุนอยู่พูดจาแบบหน้าตาเย็นชา เชอะ เจิ้งเฉียนคุนหัวเราะเยาะคิดจริงๆเหรอว่าอาศัยแค่ปืนพวกนี้จะสามารถทำให้พวกเราพ่ายแพ้หมดรูปได้
ในฐานะผู้แข็งแกร่งแดนราชาสูงสุด หากอาศัยแค่ลูกกระสุนยังฆ่าไม่ได้เลยจริงๆ
อย่าว่าแต่แดนราชาสูงสุดเลยแม้แต่ผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายก็มีความสามารถหลบลูกกระสุนได้แล้วนับประสาอะไร ในสมาชิก ยี่สิบ คนของพันธมิตรตระกูลเดอะคิงความสามารถอ่อนสุดก็คือแดนราชาขั้นปลาย ต่อให้โดนทหารของกองยุทธการเป็นร้อยนายเอาปืนมาจ่อไว้บนใบหน้าของพวกเขามีหรือจะมีความหวาดกลัวสักนิด ในเวลานี้หงต้าเจียงหรี่ตาขึ้นมาเล็กน้อยในสายตาเผยความอาฆาตแค้นอันน่ากลัวออกมานี่คือฝ่ายตรงข้ามกำลังยั่วยุเขาใช่หรือไม่ ให้เวลาพวกแกสิบนาทีออกไปจากที่นี่ซะไม่อย่างนั้นอย่าโทษว่าพวกฉันกองทหารยุทธการไม่เกรงใจ หงต้าเจียงเอ่ยปากทันใดบนหน้าไม่มีความรู้สึกแม้แต่น้อยเหมือนว่าไม่เห็นผู้แข็งแกร่งของพันธมิตรตระกูลเดอะคิงยี่สิบคนนี้อยู่ในสายตาเลยสักนิด ดูท่าแล้วกองทหารยุทธการแห่งเมืองคิงกวนตัดสินใจที่จะไม่ไว้หน้าพวกเราพันธมิตรตระกูลเดอะคิงแล้วสินะ เจิ้งเฉียนคุนหรี่ตาพูดนี่เมื่อเป็นแบบนี้งั้นก็ไม่ต้องพูดพล่ามให้เสียเวลามากมายอยากรบก็รบสู้ก็สู้เข้ามา อึง สิ้นเสียงกลิ่นไอที่สยองขวัญก็ฟุ้งกระจายออกมาจากบนตัวเขา ในขณะเดียวกันผู้แข็งแกร่งของพันธมิตรตระกูลเดอะคิงสิบเก้าคนที่เหลือต่างระเบิดพลังออกมาทั้งหมดบนตัวของแต่ละคนแพร่กระจายกลิ่นอายอันน่าตกใจออกมา สีหน้าหงต้าเฉียงอึมครึมถึงขั้นสุดแล้วยังไงก็ตามก็ไม่มีการลนลานให้เห็นแม้แต่น้อยตะโกนด้วยเสียงโมโหว่าพันธมิตรตระกูลเดอะคิงนี่คิดจะต่อต้านพวกเรางั้นเหรอ ทันใดนั้นจู่ๆก็มีกลิ่นไออันน่าสะพรึงกลัวมาเยือนอีกแล้วและดูเหมือนมันจะปกคลุมทั่วทั้งคฤหาสน์คิงกวนไว้ทั้งหมด ทันทีหลังจากนั้นผู้แข็งแกร่งกลุ่มหนึ่งของพันธมิตรตระกูลเดอะคิงสีหน้าก็พลันเปลี่ยนยกใหญ่ตามๆกัน ถึงเป็นเจิ้งเฉียนคุนที่เก่งสุดในบรรดาพวกเขาในเวลานี้ก็รู้สึกถึงแรงกดดันอันมหาศาลไร้ที่เปรียบเช่นกัน เขาแน่ใจมากว่าเจ้าของพลังผู้นี้ความสามารถแกร่งสุดเป็นแน่เกรงว่าคงเข้าสู่แดนเทพเรียบร้อยแล้ว วินาทีต่อมาเสียงลึกลับที่เหมือนมาจากฟากฟ้าจู่ๆก็พลันปรากฏขึ้นทันใดมาจากที่ไหนก็ไสหัวกลับไปที่นั่น คนของเมืองคิงกวนสัมผัสถึงกลิ่นไอที่เกรียงไกรนี้ชั่วขณะนั้นแต่ละคนสีหน้าตื่นเต้นอย่างยิ่ง เจิ้งเฉียนคุนผู้รับผิดชอบภารกิจของพันธมิตรตระกูลเดอะคิงตอนนี้ทำหน้าเคร่งขรึมสุดๆทันใดนั้นเขาก็ปลดปล่อยพลังของตนเองออกมาสุดกำลังเช่นกันเพื่อมาต้านทานกดขี่พลังที่มาจากผู้แข็งแกร่งแดนเทพ ไม่ทราบว่าท่านเป็นใครกัน ปรากฏตัวให้เห็นได้หรือไม่ สายตาเจิ้งเฉียนคุนจ้องมองไปที่ว่างในอากาศจู่ๆก็ถามเสียงดังขึ้น มึงไสหัวไป ทว่าเขากลับได้รับคำตอบอย่างไม่แยแสเพียงเสียงตะโกนทีหนึ่ง ยอดฝีมือแข็งแกร่งอย่างเจิ้งเฉียนคุนคาดไม่ถึงภายใต้เสียงตะโกนนี้รู้สึกเพียงอกสั่นไปทั้งตัวไม่ได้ชั่วพริบตาเดียวเขาก็เผลอถอยหลังครึ่งก้าวเล็กๆอะไรกัน ผู้แข็งแกร่งของพันธมิตรตระกูลเดอะคิงมองเห็นเจิ้งเฉียนคุนถอยหลังครึ่งก้าวเล็กๆเข้าแล้วทั้งใดนั้นทุกคนตกใจค้างกันหมด ในบรรดาพวกเขาผู้แข็งแกร่งพันธมิตรตระกูลเดอะคิงยี่สิบคนนี้เจิ้งเฉียนคุนเป็นคนที่แกร่งสุดความสามารถเขาเข้าใกล้กึ่งแดนเทพแล้ว ต่อให้เป็นราชาของตระกูลเดอะคิงเหล่านั้นเกรงว่ายังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาด้วยซ้ำ แต่ทว่าเวลานี้ผู้แข็งแกร่งแดนเทพคนนั้นตะโกนมาครั้งเดียวทำให้เจิ้งเฉียนคุนตกใจจนถอยไปครึ่งก้าวเลยเหรอ ถึงแม้จะเป็นเพียงครึ่งก้าวเล็กๆแต่การถอยเกิดจากเพราะถูกตะโกนใส่คำหนึ่งแค่คิดก็รู้แล้วว่าผู้แข็งแกร่งที่ยังไม่ปรากฏตัวคนนั้นความสามารถน่าจะน่าสะพรึงกลัวมากแค่ไหน กลับมามองที่ยอดฝีมือทุกคนของเมืองคิงกวนใบหน้าแต่ละคนเต็มไปด้วยความฮึกเหิมแม้แต่ราชากวนยังกุมหมัดทั้งสองข้างแน่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเขารู้สึกว่าเลือดลมภายในร่างกายเดือดพล่านขึ้นมาแล้ว นี่คือความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของผู้แข็งแกร่งแดนเทพหรอกเหรอเนี่ย